ดูกันครับว่าวันนี้ผมเจออะไร นี่เห็นคลานๆอยู่อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไส้เดือนนะครับ นี่ดูดีๆ ครับ โอเค วันนี้จับได้2ตัวแล้ว อันนี้คือปรสิตนะครับ ปรสิตตัวนี้กินไส้เดือนนะครับ ถ้ามีเยอะนี่ไส้เดือนก็หายไปเยอะแล้วครับ นี่คล้ายๆไส้เดือนเห็นไหม แต่ว่าตัวเขาไม่มีข้อปล้องเห็นไหมครับ เรียบเวลาเดินเนี่ยจะเห็นเป็นทางเป็นมันอยู่ ครับ นี่ครับ ลักษณะการ คลืบคลานเขาก็จะไม่เหมือนไส้เดือนนะ แล้วข้างใต้ท้องเขาจะแบน นี่ใต้ท้องเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้ตัวนี้คือปรสิตนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไส้เดือนนะ ตัวนี้กินไส้เดือนเหี้ยนเลยครับ ลองจับมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่าปรสิตกับไส้เดือนมันต่างกันยังไง ไส้เดือนสังเกตดูนะครับ มันจะมีความเป็นปล้องเป็นปล้องอยู่เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นอะไรตรงนั้นบวมๆอยู่ครับ สังเกตดูนะครับ ไส้เดือนจะมีความเป็นปล้องเป็นข้ออยู่ ไส้เดือนเป็นสัตว์ข้อปล้องนะ ส่วนปรสิตนี้มันไม่มีปล้องนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ครับ ดูนะครับ มันไม่มีปล้อง ครับ สังเกตดีๆครับ เดี๋ยวนะครับ จับไงครับ ใต้ท้องปรสิตมันจะออกแบนๆอย่างนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับพวกหอยทากอะไรพวกนี้ครับ ไอตัวนี้กินไส้เดือนนะครับ ลักษณะการเลื้อยคลานมันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนจะมีความเป็นปล้องเห็นได้ชัดกว่า ไอ้พวกนี้ถ้าจับได้ ถ้าเกิดเรา ตัดแบ่งนี้ รู้สึกว่ามันก็จะ โตทั้งสองข้างนะครับ มันก็จะ ไม่ตายนะครับ แต่ว่าถ้าไส้เดือนเนี่ย ตัดแบ่งเนี่ย มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่รอดและส่วนหนึ่งส่วนที่ไม่สำคัญก็จะตายนะครับ โอเค นี่ครับ นี่คือปรสิตนะครับ เจอแล้วมีบ่อปลา มีตู้ปลาก็โยนให้ปลากินได้เลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพร่พันธุ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสังเกตในกระมังนะ มันจะเห็นเป็นรอยทางเดิน มันจะเป็นมันๆเป็นเส้นทางอยู่ครับ อันนั้นคือ เหมือนลักษณะหอยทากเดินเงี้ยครับ คล้ายๆกันครับ